รู้ไหมครับว่าปลาทูนึ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่วิธีการนึ่งเลยนะ จากคอมเมนต์ที่ผมเห็นมาจากคลิปก่อนๆนะครับทำให้ผมรู้ว่าหลาย ๆ คนหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลาทูนึ่งที่ทุกคนกินอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเป็นวิธีการต้มทั้งหมดครับแล้วทำไมทุกคนยังถึงเรียกปลาทูต้มว่าปลาทูนึ่งกันอยู่
ครับ
เพราะว่าวิธีการนึ่งเนี่ยนะครับผมมันเป็นวิธีแรกที่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยใช้ในการทำปลาทู ซึ่งการนึ่งปลาทูเนี่ยนะครับมันมีมามากกว่า สองร้อย กว่าปีแล้วครับหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำครับผมแต่ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับกรรมวิธีการนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนสมัยก่อนครับ เพราะว่าสมัยนี้นะครับตลาดเริ่มเยอะขึ้นลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น ช่องทางการจำหน่ายนะครับมันมีเยอะขึ้นมากๆในสมัยนี้ให้มานั่งนึ่งเนี่ยคงไม่ทันกินใช่ไหมครับในอุตสาหกรรมปลาทูเนี่ยเลยจำเป็นต้องมาเปลี่ยนเป็นกรรมวิธีการต้มครับส่วนที่สมัยนี้เขายังเรียกกันว่าปลาทูนึ่งอยู่ก็เพราะว่าปลาทูนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นคำการค้าครับคำติดปากมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยถูกปะก็ทำให้เข้าใจไปในทิศทางที่ตรงกันครับว่าสินค้าชิ้นนี้คืออะไรคิดดูนะ
ผม แล้วก็ ลอง
ถ้าเกิดสมมติไปเดินตลาดแล้วบอกว่าอันนี้คือปลาทูต้มครับกับอีกเจ้าหนึ่งที่บอกว่าอันนี้ปลาทูนึ่งครับความรู้สึกมันต่างกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ว่าที่เขายังเรียกกันปลาทูนึ่งอยู่ก็เพราะว่าเป็นคำติดปากนั่นแหละครับและผมก็เชื่อว่าคนไทยก็ยังจะเรียกว่าปลาทูนึ่งต่อไปอีกเป็นสิบ สิบปีครับผมว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าคุณภาพของปลาทูต้มกับปลาทูนึ่งเนี่ยมันจะต่างกันไหมรสชาติของมันเนี่ยก็จะเหมือนกันหรือเปล่าคุณภาพของมันนะครับบอกเลยว่าไม่ต่างกันครับแค่วิธีการต่างกันการใช้เวลาในการทำต่างกันครับแต่ปลาทูต้มเนี่ยนะครับเวลาทำเสร็จแล้วนะครับผมมันต้องเอามาตากด้วย
รส คุณ
เพราะว่ามันจะมีน้ำต้มอยู่ในตัวปลาอยู่ เราต้องเอาออกให้หมดครับหรือว่าเอาออกให้มากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มีน้ำต้มอยู่ในตัวปลามันจะทำให้ปลาเสียง่ายครับผมแล้วก็มันอาจจะเลอะเทอะนิดนึงด้วยครับแต่เรื่องเนื้อเนี่ยเหมือนกันครับผมเหมือนกัน
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยหายห่วงเรื่องคุณภาพปลาทูต้มกับปลาทูนึ่งได้เลยนะครับข้อมูลนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งรู้ในวันนี้ตอนนี้ใช่ไหมครับผมสารภาพมาซะดีๆก็ถ้าเพิ่งรู้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ